ครับก็ขอสวัสดีนะครับแฟนเพจไร่วรรณสานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หลังจากที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่แบ่งปันท่อนพันธุ์นะครับท่อนพันธุ์ราคาพิเศษนะครับเพียงข้อตาละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับก็มีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับวันนี้ก็ มีออเดอร์มาอยู่นะครับวันนี้มีสี่สายพันธุ์นะครับที่จะส่งนะครับ ก็จะมีอ้อย สายน้ำผึ้งนะครับจากใต้นะครับ แล้วก็อ้อยสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ สิงคโปร์อ้อยโบราณนะครับอ้อยสำลีนะครับ แล้วก็อ้อยเมอริชาร์ดนะครับอ้อยแดงอ้อยควันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับตัวยอดฮิตของเรานะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับอ้อยสี่สายพันธุ์นี้นะครับมีความแตกต่างกันแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นะครับก็เดี๋ยวจะจะพาไปดูท่อนพันธุ์ที่ตัดมาแล้วนะครับที่เตรียมส่งนะครับผม นะครับก็จะพามาชมนะครับท่อนพันธุ์ที่เตรียมไว้แล้วนะครับวันนี้มีอยู่สี่ตัวนะครับตัวที่หนึ่งก็คือ อ้อยแดงนะครับอ้อยเมอริชาร์ดนะครับตัวนี้ จะมีคุณสมบัตินะครับก็คือความหวานกรอบนะครับซางนิ่มนะครับตัวนี้นะครับเหมาะที่จะไปทำอ้อยควันนะครับหรือว่าหีบน้ำดื่มก็ได้นะครับตัวนี้ ตัวที่สองนะครับก็คือเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับอ้อยยอดฮิตนะครับตัวนี้ติดตลาดนะครับ ถือว่าความนิยมนะครับมาอันดับหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ มีนะครับ ข้อป้องยาวนะครับ แล้วก็มีน้ำที่หอมหวานนะครับสีสวยนะครับน้ำอ้อยจะออกสี สีเหลืองนะครับเหลืองอมเขียวนะครับส่วนลักษณะของท่อนพันธุ์นะครับก็จะออกสีเขียวอมเหลืองนะครับสีของท่อนพันธุ์นะครับถ้า โดนแดดนะครับก็จะออกเป็นสีม่วงๆหน่อยนะครับสำหรับสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ นะครับลักษณะ ข้อป้องนะครับเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ ลำต้นตรงนะครับ อ่านะครับ ตากลมนูนนะครับตากลมนูนนะครับนะตากลมนูน นะครับ มีวงเจริญสีเหลืองๆนะครับ ตัวที่สองนะครับตัวนี้ จะเป็นอ้อยสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์โบราณหรือว่าอ้อยสำลีนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลักษณะของ ท่อนพันธุ์นะครับลักษณะของลำนะครับข้อป้องจะเป็นในลักษณะของมัดข้าวต้มนะครับก็คือ ตรงกลางจะอ้วนๆนะครับเหมือนกับข้าวต้มมัดนะครับแล้วก็มีตาที่แหลมและก็มีร่องเหนือตานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย นะครับจะมีร่องเหนือตาตาแหลมนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ นะครับมีร่องเหนือตานะครับเห็นไหม นะครับ นะครับเนี่ยนะครับ ลำจะอวบนะครับสำหรับ อ้อย สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์นี่ก็น้ำสวยนะครับน้ำออกสีเหลืองนะครับ เหลืองเหลืองอมเขียวเหมือนกันนะครับแต่จะออกไปทางเขียวมากกว่านะครับ นะครับเนี่ย เป็นพันธุ์อ้อยสิงคโปร์นะครับก็คือสิงคโปร์นี่มีไม่เยอะเลยนะครับก็คือ แต่ก่อนปลูกเยอะอยู่แต่ทีนี้มันติดปัญหานะครับติดปัญหาในเรื่องของ การดูแลนะครับสิงคโปร์ต้องต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับเรื่องในเรื่องของน้ำและก็โรคและแมลงนะครับ ซึ่งเป็นอ้อยค่อนข้างที่จะ มีลักษณะ ค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคหน่อยนะครับแต่ว่า คุณสมบัติในเรื่องของคุณภาพน้ำถือว่าดีเยี่ยมนะครับไม่หวานมากนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่สี่นะครับตัวนี้ได้มาจาก ทางใต้นะครับเอามาขยายไว้นะครับ ก็ได้ปีนี้ได้แบ่งปันท่อนพันธุ์แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับลักษณะของสายน้ำผึ้งก็คือ ลักษณะของ ลำนะครับลำจะเป็น จะเป็นรูปทรงกระบอกเหมือนกันนะครับ ลำต้นตรงนะครับตัวนี้ลักษณะของตาตาจะแหลมๆนะครับตาแหลมมีร่องเหนือตามีเห็นพอลางๆนะครับไม่ชัดเจนนะครับ ลักษณะสีของลำจะออกเป็นสี สีม่วงนะครับ สีม่วง ส่วนปลายจะออกเป็นเขียวๆนะครับส่วนปลายจะออกสีเขียวๆส่วนที่โดนแดดจะออกสีม่วงนะครับ นะครับตัวนี้มาจากทางใต้นะครับ ลักษณะน้ำน้ำจะออกสีเขียวสวยนะครับตัวนี้ นะครับมีความหวานหอมเหมือนกันนะครับ นะครับก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสำหรับอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็สีสายพันธุ์นะครับ ส่วนสีสำโรงนะครับกำลังเพาะอยู่นะครับ <laughs> เพิ่งได้มานะครับกำลังเพาะอยู่ปีหน้าน่าจะมีให้ได้ชมกันนะครับ สีสำโรงนี้ค่อนข้างที่จะราคาสูงหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นพันธุ์อ้อยที่ยังไม่ยังไม่เยอะในพื้นที่นะครับหายากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้สีสำโรงก็พอมีมีหาให้อยู่นะครับเพราะว่ามีมีเพื่อนทีมงานปลูกไว้อยู่นะครับลำต้นอวบครับอวบใหญ่ครับสีสำโรงคล้ายๆกับลักษณะคล้ายๆกับ อ้อยสิงคโปร์นะครับ ลำต้นอวบเป็นมัดข้าวต้มนะครับอวบ ลำบอวบนะครับ ถ้าสนใจก็ก็พอมีแบ่งอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะประสานทีมงานให้ให้ส่งให้นะครับส่วนราคาราคานี่น่าจะอยู่ข้อตาละประมาณสี่บาทนะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะประสานให้ถ้าอยากได้นะครับ ในส่วนของอ้อยที่จัดส่งวันนี้นะครับ เป็นราคาพิเศษนะครับเพียงข้อตาละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับเฉพาะอ้อย เมอริชาร์ดและก็สุพรรณบุรีห้าสิบนี่มีเยอะนะครับแบ่งให้ข้อตาหนึ่งบาทส่วนสิงคโปร์นี้เหลือน้อยแล้วนะครับไม่ค่อยสวยแล้วนะครับถ้าอยากได้ก็พอมีให้อยู่นะครับแต่ไม่เยอะครับคนละลำสองลำพอได้อยู่ส่วน สายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งนี่ราคาราคาที่เขาขายกันมันน่าจะอยู่ข้อตาละห้าบาทนะครับ สายน้ำผึ้งก็มีมีพอได้แบ่งอยู่นะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้พันธุ์อ้อยไปปลูกนะครับ สนใจพันธุ์แท้นะครับพันธุ์แท้จากไร่วรสานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า นะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ สวัสดีครับ